ก่อนจะดูคลิปนะคะอันนี้เราใช้เสียงในแอปนะคะ เราไม่ใช่ใช้เสียงเรานะ ก็อย่าดราม่า
สอนลบ mod ใน True Skin นะคะทำยังไงนะคะอันนี้เราใน True Skin สีเขียวนี้นะคะ นี่ค่ะสำหรับใครที่มือใหม่ไม่รู้นะคะเราเราบอกนะ
ท่ามกลางพายุ ฝนที่โหม
เนี่ยค่ะ ก่อนอันนี้คือ
หน่ำ
มันจะเป็น mod เรานะคะ
ท่ามกลางคำว่าเราที่เป็น
mod เสื้อเขียวค่ะ
อดีตไป
นี่นะคะเดี๋ยวเลยให้ดูกระทะ
ท่ามกลางเงาของไฟที่สะท้อน
เราไม่แน่ใจนะคะนี่ค่ะ
บนถน
กระทะเราเหมือนเดิมนะคะ
กาศ
แต่ไอวอลเราไม่เหมือนเดิมนะ
รู้ถึงความสะใจของใคร
เดี๋ยวโชว์ไอวอลให้ดูนะคะ
บางคน
ทุกคนนี่นะคะ ไอวอลเราจะเป็นอย่างนี้นะ
ท่ามกลางเดือนและดาวที่ค่อยๆลาไป
นี่ค่ะคือเราโหลดเอาจริงๆนะคะ
ท่ามกลางความเสียใจที่ไม่มี
มีหลักฐานด้วยนะคะ
ใครสน
ว่าเรานี่
ท่ามกลางหยดน้ำตาที่มัน
นี่ค่ะเป็นชุดเขียวนะคะเราใส่ชุดเขียวอยู่นะ
ยังรินไหลหล่น
ตอนนี้เรากำลังสวมใส่
ก็ รู้ว่าคนอีกคน
ไอวอนะคะ
เขาไม่ มีใคร
ไอวอนี้อยู่นะเราจะสอนลบ
เธอเก่งที่ทำให้
mod นะคะ ก่อนอื่นเข้าไปที่ True Skin นะคะ
ยัง เธอไม่ลืม
แอปของเราก่อนแล้วก็กดไปที่ตรงนี้นะคะ
เธอเก่งที่ทำให้ฉัน
เดี๋ยวนี่นะคะ
ดื่มด่ำกับความทุกข์ทน
หลังจากนั้นเราจะเจอตรงโฟลเดอร์ตรงนี้นะคะ
เธอเก่งที่ทำให้ฉัน เจอ
โฟลเดอร์นะคะ
กี่คน
เป็นโฟลเดอร์เมนูนะคะขออภัยด้วยนะคะถ้า
ก็ไม่ทำให้ลืม
ไม่รอทุกคนนะ
เธอไป
นี่นะคะโฟลเดอร์เมนูจะเป็นแบบ
จากหั วใจ ฉันแพ้ให้เธอทุกทา
รูปสาม รูปนะคะ
ง
แล้วก็จะเจอตรงนี้นะคะตรงที่เราเปลี่ยน skin นะคะ
โอ้ที่รั ก ฉันแพ้ให้เธอทุกทา
นี่ค่ะหลังจากนั้นเราก็เข้าไปที่แต่งตัวนะคะ
ง หมด หัวใจ แพ้เธอหมดทุกทางจริงๆ
รอแป๊บนึงนะคะ เราโหลด mod อันไหนนะ
เราโหลดนี้นะคะ
ไม่ว่า
ถ้าเราโหลดอันนี้นะคะ
นะคะเรากดเข้าไปเลยนะ
เธอ
เออแล้วหลังจากนั้นก็ ไปที่ตรงชุดที่เราเลือกแล้วก็ไปสี สีแดงอันแรกนะคะ ที่เอ็นขึ้นมาค่ะ แล้วก็ เราเราลืมนะคะขอโทษทีค่ะปัดหน้าจอ Free Fire ก่อนนะ หลังจากนั้นเราก็ไปที่สีน้ำเงินเลยนะคะ หลังจากนั้นเราก็ดาวน์โหลดค่ะมันก็จะขึ้นแบบนี้นะคะ ให้เรา ถ้ามันกดนี้ให้เรากดไอ้ตรงอันนั้นนะคะ แล้วก็ไปที่ เค อี นั้นนะคะ แล้วก็ อันเดิมค่ะ แล้วก็นี่นะคะ แล้วก็ตามที่สอนชี้เลยนะคะ แล้วก็ตรงที่เดิม แล้วถ้ามันไม่ขึ้นนะคะ ให้เราไปที่เดิมแบบนี้แล้วไปที่ Y A นะคะย่าเนี่ยค่ะ แล้วก็โหลดเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็กดที่เดิมเลย แล้วก็กดตรงนี้นะคะ ตามอักษรนะคะ หลังจากนั้น Free Fire เลยค่ะ เข้าแล้วนะคะ ก็ โหลดหมดเสร็จแล้วนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะทุก